Hello motherfucker สวัสดีครับผมกายแคสกันตอนนี้เราอยู่ในหน้าของ YouTube ตอนนี้ใน YouTube ได้เปลี่ยนกฎใหม่ในการสร้างรายได้ของตัว YouTube แล้ว ถ้าเรา ไม่ได้ตรงนี้ คือมึงไม่มีตังค์คือมึงไม่มีตังค์แดกข้าวแน่นอนนะฮะ มึงจะไม่มีตังค์แดกจาก YouTube แน่นอน คือถ้าเราเป็นพวก rookie หรือพวกมาใหม่นะฮะ คือเราต้องมี คนดูมึงถึง 4,000 ชั่วโมง ใน 12 เดือน และมีสมาชิกหรือคน sub มึงอ่ะ1,000 คน บ้า บ้าไปแล้ว1,000 คนเลยเหรอ1,000 คนเลยเหรอ เราก็ไม่ได้ว่าหาอะไรหรอกฮะ แต่ว่าคือในของผมอ่ะ มันบอกว่า คือช่องผมมารับสามารถเปิดใช้ได้อยู่ แต่ว่าการที่มันบอกว่า เหมือนเป็นการตรวจสอบครับผมเหมือนเป็นการตรวจสอบ ถ้าให้พูดสไตล์เหมือนคนแบบอยากรู้เรื่องนะ ก็ YouTube กำลังเหยียบพวกมือใหม่ให้จมดินทำให้พวกที่มันดังอยู่แล้ว มันคือเหมือนโดนทำให้ทุกอย่างมันไปโฟกัสกับพวกที่ดังอยู่แล้วไอ้พวกมือใหม่อย่างเราก็โดนกระทืบจมดินสิครับ สิ่งที่คุณทำคืออะไร ผมมีให้ทางเลือกของพวกมึงอยู่2อย่างก็คือ พวกมึงย้ายไป Twitch หรือพวกมึงจะอยู่ใน YouTube ต่อ สมมติว่าเราจะมี2แล้วนะ 2 2 2 2 choice ถ้าเราเลือก Twitter ก็สบายไปไหนฮะ แต่ว่าเราจะเรียกจากคนดูจาก YouTube ได้ยังไง เพราะว่า YouTube มันมีเป็นแอปเข้าถึงได้ง่าย Twitch ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่เคยใช้ Twitch งั้นก็กลายเป็นว่า ผมจะดูแค่คอมอย่าง Hard Rocker ผมอยู่ก็ดูคอมใช่ไหม อ่ะล่ะ แล้วในกลับกันใช่ไหม เขาจะให้เวลาเราประมาณ 12 เดือน ก็คือแบบ ใช่ปะต้อง 12 เดือนปะผมไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เหมือนกันนะ โอเคเอาล่ะ รู้ว่าYouTube มันทำอย่างนี้กับเรา แล้วเราจะเลือกจะอยู่ต่อก็คือ คุณต้องอัปเกรดตัวเอง อัปเกรดยังไงจะอัปเกรดยังไงดี ง่ายๆครับทำคลิปให้มันดี ผมเคยบอก ไม่ใช่แค่คุณที่กำลังดูผม ผมหมายถึง กลุ่มผมที่ดูผมอยู่ ไม่ว่ามึงจะดูหรือไม่ดู ควรรู้ไว้เลยว่า ต่อไปเนี้ย ถ้ามึงไม่จริงจังอะนะ มึงไม่ได้ตังค์จาก YouTube แน่นอน ต่อให้มึงเปิดช่องกี่ครั้งก็ตาม ก็ สำหรับไอ้คนที่มันคิดว่าตอนนี้ YouTube ง่ายแล้วก็ตอนนี้มันกลายเป็นว่า จากยักษ์ บิ๊กบึ้มอย่างพวกเอกย้ายไปชีวิต ไม่ใช่ว่าเราจะดีตีตื้นได้แบบเปิดอิสระแล้วนะฮะ พี่กายพี่กาย ตัดต่อคลิปแต่พี่ทำไมคลิปพี่มันดูอย่างงู้นอย่างนี้กายฟังนะเพื่อนเราดูคลิปแกไม่ถึง20ไม่ถึง10วิไม่ถึง20 30วิหรือ1ชั่วโมง5นาทีไม่ถึงอ่ะเราก็ปิดละเพราะอะไรเพราะแกไม่ได้ใส่อะไรแกไม่ได้ตัดต่ออะไรแกก็ตัดต่อแล้วเอา Vegas Pro มาใช้ โอ้โหไม่ต้องก็โอเคก็ได้กะจะทำละ ตอนแรกกะจะทำละ YouTube ออกกฎใหม่ฮะมึงต้องมีอย่างงู้นอย่างงี้มันถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้ สัตว์เอ้ยสัตว์ เฮียอะไรมึงเนี่ยแล้วผมมาดูเอาไอ้เฮียเอ้ยมันต้องได้จริงๆนี่หว่าไม่งั้นมันไม่ได้แน่นอนเหมือนตามคลิปนี้ ตายละเสียไปนั่นคลิปคนอื่นอีกก็เป็นเพียงแค่นี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามนะฮะติดตามและดูนะดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับผม ถ้าอัน คือมันไม่ง่ายแล้วอะ คือมันไม่ง่ายแล้วฮะ มันไม่ง่ายสำหรับพวกเราและมือใหม่อะ ไอ้พวกที่ทำง่ายๆแบบง่ายๆไปวันๆวันๆหรือใช้ลิขสิทธิ์เกาะเพื่อนไปเกาะตามกระแสเลิกได้เลยนะ ผมขอร้องเลิกได้เลยเลิกไปซะไอ้พวกที่มันชอบทำตามกระแสอะ เอาลิงก์นู่นลิงก์นี่มาใส่ บอกเลยว่ามันไม่เท่อะ ถ้าคนอย่างผมเนี่ยคือผมเริ่มมารู้สึกตัวในช่วงหลังๆที่ว่า เอาคลิปลิงก์เถื่อนมาลงรีวิวก็ดูแค่นั้นอะ รีวิวกับนั่นอะกูลงเกมทีนี่ก็ไม่ถึง4แต่พอกูลงคลิปเท่านั้นแหละ200-300คลิปอะไอ้200-300วิวอะ อุบะเยอะใช่เยอะแต่ผมมันก็ไม่ได้ดังจากตรงนี้ไงก็ขอขอบคุณกับคนที่กลับมาดูหรือคนที่สามารถติดตามผมได้ทั้งที่ผมยัง อ่อนด้อยอยู่นะฮะผม ในฐานะการแคสเกมขอสัญญาว่าหลังจากคลิปนี้ หรือคลิปนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น ขอสัญญาเลยนะฮะ ตัดต่อมีแน่นอนแต่คลิปจะมาช้ากว่าแน่นอนเหมือนกันเพราะผมทำคลิปนี้แล้วไม่ตัดต่อวันเดียวแป๊บเดียวคือจบแต่พอผมตัดต่อใช่ผมต้องการใส่นู่นใส่นี่ผมเป็น หัวผมไม่ได้ฉลาดแต่ว่าผมอะหัวมันไปในเรื่องของสิ่งที่ผมต้องการนั่นก็หมายความว่าเวลาผมทำที่อะไรที่ผมสนใจถ้ามันไม่ใช้เวลานานนะก็แล้วก็นะคือแบบผมมาเล่นเร็วมากนู่นนี่นั่นนั่นก็เรียบร้อยละ แต่มันจะมาช้ากันที่ผมไม่ตัดต่อเอาจริงๆนะก็คือขี้เกียจรอเพราะว่าคลิปนึงผมก็ไม่เล่นแป๊บเดียวไง สมมติว่าผมเล่นเป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วผมต้องการตัดต่อแค่ว่าแบบเอาตรงนี้ตัดตรงนี้ใส่เงี้ยนาน เอาละใครคิดว่าถ้าไม่แน่จริงนะฮะหรือคนที่ว่าไม่ได้แน่เหมือนผมอ่ะ คือเราต้องพยายามครับผมคือขนาด YouTube มันก็ออกกฎมาแล้วอ่ะคือถ้าเราพยายามแล้วไม่ถ้าคนแบบพวกเราอ่ะไม่พยายามไม่พยายามลักไก่อย่างที่ผมบอกอ่ะ ทำช่องใหม่ไปเรื่อยๆแล้วแม่งก็มีคนตามเองอ่ะแต่เอ้ยคลิปนี้โดนตัดไปแล้วนะกูขี้เกียจรอว่ะทุกคนไปติดตามช่องใหม่นะอย่าเด็ดขาดนะ ผมว่ามันต้องมีปรากฏการณ์นี้ไม่ว่าวันไหนก็วันหนึ่งอ่ะ เชื่อผมมาล่ะเพราะว่าคนไทยมันก็คิดเหมือนกันได้อยู่แล้วนี่ คนไทยมันหัวดีต้องเข้าใจ คือเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ว่าอะไรเลย แต่ว่าถ้าเล่นในโทรศัพท์แล้วมันไม่ได้ทำคลิปดีเหมือนอควาซีอะไรเงี้ยอควาซีนี่เขาเอาเล่นแต่ Minecraft นี่หว่า อันนี้ขอไม่นับนะ ต้องเอาคือยังไม่เคยเห็นพวกที่มันเล่นเกมในโทรศัพท์ เกมในโทรศัพท์อะคือเล่นเกมในโทรศัพท์แล้วมันดังอะคือยังไงอะถ้าไม่นับไอ้พวกที่มันดังอยู่แล้ว อย่างพวกใครวะ เฮลเกตเงี้ยอย่างเฮลเกตนี่เขาก็เล่นเกมโทรศัพท์นะ เล่นเกมในโทรศัพท์แล้วเขาดังใช่ แต่ว่าคือคนอื่นก็แบบเกลือ อย่าให้ ผมไม่อยากยกตัวอย่างไงเดี๋ยวมันจะไปพาดพิงใครเขาก็ถือว่าใครที่เป็น ยูทูบเนอร์นะยูทูบเบอร์หน้าใหม่หรือ rookie คุกกี้ fortune cookie ไม่ใช่ ก็ พยายามซะ ลุกขึ้นมาซะ ไม่งั้นมึงก็จมดินต่อไปอ่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีพวกโง่ บ๊ายบาย